ครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาแห่งมวลซืน เอามื้อนี้เฮามาตามตัวเลขแนวทางแม่บัวเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาอ่าก็ถือว่าหลุดพี่น้อง เนาะเอามีเขามีหลุดธรรมดา ใครที่ติดตามใครที่เป็นแฟนคลับแฟนช่องแม่บัว เบิ่งคลิปนี้ครับผม เนาะเฮามาตามต่อให้พี่น้องเป็นจังใดรอติดตามไปพร้อมกันครับผม เอาสวัสดีครับผม สวัสดีแม่บัวครับ
สวัสดีค่ะ เป็นจังไดสลบบ่ทันได้ฟื้น
<laughs> เอาอ่าให้เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะเป็นแนวทางให้พิจารณาเบิ่ง
ไอ้พิจารณาเบิ่งก็โอ้ยขอโทษหลายๆเด้อ
อ่า อ่า
เอฟ ซี เอ้ยแม่บัวก็ล่มคือกันนั่นล่ะ
อ่า มันมีเขามีรุดเนาะแม่เนาะ
เออมีเขามีรถก็จักสิว่าจังใดแหละค่ะ
อ่า อ่า งวด
พวกก็อยากให้ลูกให้หลานได้เนาะ
งวดเพิ่นให้คักๆคันบ่พากระเดา
อ่า
อ่า ธรรมดาละแม่ มันมีเขาไม่รู้ตัวเลขเนาะ อ่าไม่ไม่มีใครรู้เด้อพี่น้องเด้อให้เป็นแนวทาง ให้ไปเอ่อ
แต่ว่าว่าแหล้วเนาะบ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใดนั่นล่ะก็หวังว่ามันสิถือกันก็บ่ถือโอ้ย
ครับ อ่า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 ไม่เป็นไรงวด ใครที่ตามแม่บัวก็เป็นกำลังแรงใจให้แม่บัวพร้อมเด้อครับเด้อ เนาะเอ่อสว่ากันทางช่องกันนำเสนอให้เป็นแนวทางคือกัน แม่บัวเพิ่นก็อุ้ยผู้ใดอยาก
อืม ลูกๆหลานๆ เอฟ ซี ก็โทรมาให้กำลังใจอยู่ว่าซั่นกับเขาก็ว่าสู้แม่สู้ว่าซั่นเด้เอาสู้ก็สู้เท่านั้นตัว
อืม <laughs> เออ เพราะว่า มันไม่ใช่ว่ามันจะถูกทุกงวดเนาะแม่เนาะ
จ้าแม่น
อ่า งวด
แนวมันเป็นเลขความฝันเนาะมันบ่แม่นเลขคำนวณแต่เลขคำนวณก็ยังหลุดอยู่
อ่า เลขหยังก็สร้างแม่หลุดได้คือกัน อ่า
เออ
ที่เลขส่งก็คือกันไม่ใช่ว่าจะแม่นเสมอไป อ่าเลขความฝันดีแล้วเพราะว่ามันน้อยโต อืม
แม่นอยู่งวดนี้ก็ได้สามตัวหนึ่งดอก
โอ้ งวดนี้ก็ฝันแล้วบ่แม่
ฝันแล้วเด้
โอ้ อ่า ฝันต่องวดคือเก่าบ่แม่
ฝันต่องวดคือเขา
โอ้
อัน
เพิ่นจะเป็นลักษณะนี้ตลอดแม่นบ่แม่ขั้นเลขออกเพิ่นจะมาฝันตลอดเลย
แม่น
อ่า
ฝันเพิ่นบ่ให้ก็คือ บ่ฝันเห็นเพิ่นดอก แต่ว่า งวดนี้ก็ยังฝันเห็นเพิ่นอยู่เพิ่นก็มาเว้า
อ่ะ
ตัวเลข คือส่งงวดนี้คือจังส่งคืออยู่
เออเป็นจังไดที่ว่าซั่นน่ะ
คือ บัดสิว่าก็สิว่าคือสุงวดเนาะยายบัวบัดสิว่า
<laughs> เอาเอาเอาสำหรับคนที่ตามเท่านั้น คนไม่ตามก็ผ่านหรือว่า รับชมเป็นควบบันเทิงก็ได้พี่น้อง
บัดทีนี้สิเว้าความฝันเด้อบัดนี้
เนาะแม่ ครับผม
อันเป็นจังซี่วังมื้อเพิ่นนั่นกวดชีพราหมณ์หลายๆนั่น
มือมืองานบุญ
ก็ไปนั่งอยู่ใต้ฮ่มโพธิ์ อันนี้นั่งแบมืออยู่นั่งแบมือเบิ่งลายมือเจ้าของ ใบโพธิ์ละปลิวแว่นแว่นแว่นลงมาใบน้อยๆลงมาตกใส่กลางมือปั๊บโลด
เอา
บัดนี้เห็นเลขเจ็ดสอง ก็เอาใส่กระเป๋าไว้บัดนี้ที่นี่ก็แล้วก็แล้วไปก็บ่ได้คิดหยังดอก
ครับผม
ก็บ่ได้บอกหมู่บอกไผดอกบัดที่นี่
น่ะ
บัดนี้มานอนเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่ฝัน
โอ
ฝันเพิ่นบัดนี้เพิ่นละมา
้
เพิ่นละมาเพิ่นว่าได้แล้วได้เลขว่าซั่นว่าเอาได้อยู่ไสอีพ่อว่าซั่นว่า
อ่า
ได้อยู่ไสอีพ่อว่าซั่น เอา ก็สิโยนให้นั่นเด้เพิ่นว่าเลขก็ได้ละพ่อเจ็ดสองนั่นเด้เพิ่นว่าจั่งซี้
เอามันก็
เพิ่นเออ เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็ไป
มือ โอ้
คันคันออกจากปากเพิ่นนี่
เนาะ
คืออยู่งวดใดงวดนั่นหลุดออกคันหลุดออกจากปากเพิ่นนี่คันบ่ออกตัวเคียงก็ออกตัวตรง
เออแม่น สองกอกับสองหกคันเด้เพราะสั่นแม่นบ่แม่
แม่น งวดนี้เพิ่นก็ว่า สองเจ็ดนั่นเด้ว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ โอ้โอ้โอ้ งวดสองกอกับว่ากับสองหกคันเด้พี่น้องก็ออกตรงๆเลยนะแม่เนาะ
แม่น
อ่า
งวดนี้เพิ่นก็ว่าให้เราได้เลขหั่นน่ะให้ให้อยู่ไสพ่อนั่นน่ะเอากับสองเจ็ดนั่นเด้เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ มาโทษ
เพิ่นเว้าเพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็ไปเสียก็บ่นุ่งนุ่งโจงกระเบนคือเก่านั่นล่ะผู้เก่านั่นล่ะ
อ่าผู้เก่าผู้เดิม อืม
ปัจจุบันก็ตีเอาตีเอา เอา ส่วนมากมันสิออกตัวกลับที่เพิ่นบอกก็เลยมักว่ามันเป็นตัวกลับก็เลยเอาเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเท่านั้นล่ะ
อ่าคือแต้มลงแต้ม
แม่นบัด <coughs> เลขสามตัวนั่นเอาหกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดสอง
โอ้ หกเจ็ดหนึ่ง หก
เพราะว่าเพราะว่ามักเพราะว่าแค่บนข้างนอกออกมาแล้ว หลักร้อย บ่ถือบ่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 ค่อยผิดปานใดหลักร้อยนี่
อ่า
พอแล้วก็ได้ศูนย์เขาก็ว่าทับศูนย์มันโอ้เปิดเอาศูนย์ใส่อยู่
อ่า
มางวดนี้ได้เลขหกหลักร้อยนะ
โอ้ ก็คือเลขฟันปะทะเลขสูตรเต้นนี่
แม่นเพราะว่า
<laughs>
เลขหลักร้อยแม่บัวบ่ค่อยหลุดปานใดเด้บ่ค่อยหลุด
โอ
เข้ามาเรื่อยอยู่มันเป็นสูตรโบราณ
้ ถือว่าแม่นเลยหลักสำหรับเฉพาะหลักร้อยแม่นบ่แม่
แม่น
โอ้
แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเอาเข้าใส่กันจังซี่มัน ออกบ่เท่านั้นล่ะ
อ่า
พิจารณาเอาเบิ่งเด้อลูกเอ้ย
แม่ขึ้นแต้มลงแต้มก็คือ เจ็ดหนึ่ง
แมน
โอ
เจ็ดห้นึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม
อืม เอาเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แต่ว่าตัวที่เพิ่นบอกก็แค่กับสองเจ็ด
แมน ก็เอาเอาเอาเลขหกไปใส่หลักร้อย
อืม ครับ
ได้หกตัวเดียวเลยงวดก้อนก็ได้ศูนย์ตัวเดียว
โอ้ อ่าหรือว่าผู้ใดบ่มักอยากมักแต่หลักร้อยนี่กัน ตามสบาย
จ้าผู้ใดมักตัวใดก็เอาใส่ล่องเบิง
อ่า ครับผม
ถ้าผู้ใดอัน ถ้าผู้ใดเสี่ยงเลขเป็นเด้อถ้าผู้ใดเสี่ยงเลขเป็นแล้วก็เสี่ยงแล้วก็โทรมาบอกแม่บัวนำแน่เด้อ
เออเอาเอาเลขที่แม่ให้มื้อนี้เนี่ยเอาไป
อืมเอาไปเสี่ยง
ได้ยินคลิป ได้ยินคลิป
ผู้ใดเสี่ยงเก่งนะผู้ใดเสี่ยงเป็นนะ
เออ
อัน นี่อันผู้หนึงอยู่ มันโทรมาบอกว่าเลขแม่บัวงวดนี้บ่เข้าดอกผมเสี่ยงเบิ่งว่าซั่นว่า
โอ้
เสี่ยงเบิ่งอีกแน่เด้อจ้า
อ่าผู้ใดแม่นติ
แม่นเสี่ยงเบิ่งอีกแน่เสี่ยงเบิ่งอีกแน่เด้อจ้า
อ่า เออว่ามันสิเข้าบ่เข้าติงวดนี้ติ
แม่นสิได้โค้งสุดท้ายสิได้บอก เอฟ ซี เฮา
อืม
แต่ว่าเขาก็ห้วยเขาแล้วว่าซั่นก็พอได้ว่า
ผู้เพิ่นแม่นผู้เพิ่นแม่น โอ้เพิ่นว่า
ผู้เพิ่นน่ะ
อันว่าหันเพิ่นเพิ่นเสียงเพิ่นว่าเลขบ่เข้าติ
แม่นเพิ่นเสี่ยงเพิ่นว่าแม่เอ้ยเลขเฮาบ่เข้าดอกว่าซั่นแม่นความเพิ่นอี้หลี
โอ
แต่ว่าก็จื่อเบอร์โทรเพิ่นบ่ได้แนวมันหลายคนโทรมาเนาะ
อ่าอ่า ครับผม
อือ
เอาฝากไปถึงคุณแม่ผู้ผู้เพิ่นอาจจะเสี่ยงแม่นให้ เอฟ ซี เพราะว่าเป็นเพิ่นก็เป็น
จ้า
เอฟ ซี แม่บัวคือกัน
จ้า
ให้เพิ่นเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงมองเบิ่งดู
จ้า
คันแม่นก็อย่าลืมบอกกันจะได้จะได้ บอก เอฟ ซี เนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่าจะได้บอก เอฟ ซี ว่าอ่าผู้เพิ่นฝันแม่นผู้เพิ่นเสี่ยงแม่นน่ะ แม่นคักแล้วก็จะได้เน้นย้ำให้
เออ ฝากความแน่ฝากความแน่
ครับ
พ่อใหญ่ฟ้าปีนขอขึ้นฮอดเจ้าเด้อ
<laughs> โอ้ <laughs> เอาเอาเอาโอ้ย เออ ครับผมเดี๋ยวจะ <laughs> เพิ่นเบิ่งอยู่แม่เพิ่นเบิ่งอยู่ดอก <laughs> เออเพิ่นก็แซวแอดมินอยู่งวดว่าคั่นก็โอ้ยไปเออมันก็ธรรมดาเนาะ
เออ
เออ
เอาเฮาส่องเดียวกันเฮาก็เว้าหากันตัวเนาะ
เออเออบ่ไปหยังครับผมบ่ไปหยังเฮาให้เป็นแนวทาง อาศัยคือกันและกันเพราะว่าคันเลขตรงกันแฮ่งสิดีคักนี่แม่
ห้วยคันเลขตรงกันนี่ฟาดบึ้มเลยแล้ว
อ่านั่นแหละแฮ่งสิดีเพราะว่ามันเป็นผลประโยชน์ของ เอฟ ซี ที่ผู้ติดตาม
แม่นแม่น
จะได้มีอ่าโชคมีหมานนำกัน
แม่น
อ่า โอ้ แต่ว่าใบอันนั้นก็บังเอิญสองเจ็ดที่แม่ใบที่หล่นลงมาใส่ฝ่ามือเพิ่นก็ได้
แม่น เลขสองเจ็ดเจ็ดสอง
อืม อืม
ชัดชัดบัดที่นี่ก็เลย้
โอ
เฝ้ากำรวยใส่กระเป๋าไว้
อืม
บัดมานอนยามคืนเพิ่นหันว่าเพิ่นก็เว้าเพิ่นก็ว่าก็ให้แล้วนั่นเด้เพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
เจ็ดสองหันเด้เพิ่นว่า
โอ้
บ่แล้วเพิ่นก็ไปบ่เว้าหยังหลายความเลย
โอ้ อ่า ถือว่าหลุดปากเพิ่นเดี๋ยวนี้เนาะแม่เนาะ
แม่นออกจากคันออกจากปากเพิ่นนี่
อ่า
คืออยู่เด้ ถ้างวดใดบ่ออกจากปากเพิ่นนี่
อืม
ก็บ่ค่อยมั่นใจปานใดแต่ว่าก็
อืมอืมอืม
เพิ่นก็ว่ามาจังซั่นเนาะก็ไปจังซั่นล่ะมันก็เป็นแนวทางเนาะ
ครับผม อืม
ถ้าคันเฮาบ่เอาล่ะพารวยออกเฮ็ดจังได
น่าเสียเสียดายน้ำกรดเนาะแม่เนาะ
เสียดายโอ้ยสะลือสะลืออยู่ค่ะ
เออเออเออ เอาทีแน่ๆก็เจ็ดสองสองเจ็ดเนาะแม่เนาะ
แม่น
เจ็ดสองสองเจ็ดเด้อพี่น้อง อ่า แล้วก็แม่บัวเพิ่นเอาสูตรเด่นของเพิ่นมาใส่คือหลักร้อยก็คือติดหกไว้ กลับขึ้นมา
ถ้าผู้ใดบ่มักก็เอาตัวอื่นใส่โลด
อ่าอ่า
อ่าอันนี้แบบแบบจังซี่เนี่ยมันมักไผมักมันดอก
โอ้ ครับ อืม เอาตามนั้นนะแม่เนาะขอบคุณหลายๆครับ
จ้าจ้าขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีนะจ้า
เอาครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
เอาพี่น้อง ตามนั้นเด้อพี่น้องเจ็ดสองสองเจ็ดอย่าลืมเนาะแต่ที่เพิ่นหลุดปากมากคือเจ็ดสองสองเจ็ดพี่น้องไปจับด้วยบนล่างด้วยก็ดีเนาะแต่ว่าถ้าอยากได้สามตัวคุณแม่บัวเพิ่นจับหลักหกเป็นหลักร้อยมาใส่ อ่าเด้อพี่น้องเด้อเอาเสียงเบิงเอาไปเสียงเบิงผู้ใดมักเสียงท่านเสียงฝันดีฝันหยังกะติดต่อเข้ามาเนาะก็จะได้บอก เอฟ ซี เพิ่นให้มีโชคมีหมานนำกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เฮงๆปังๆครับ